สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการกรอกดินลงไปในถุงนะครับผม เราก็จะเริ่มกรอกตั้งแต่ถุงแรกนะครับ กรอกไปเรื่อยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เราจะกรอกไปครบ 5 ถุงเลยนะครับ ไปตอนกรอกเสร็จกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกัลปพฤกษ์นะครับ เราก็จะเริ่มใส่ถุงแรกนะครับ ก็เอาเม็ดออกใส่ถุงเลยนะครับ นี่หักเลย เม็ดของเขาจะเป็นสีออกไข่ๆนะครับ คล้ายๆนมอัดเม็ดเลย ใส่ถุงไปเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นราชพฤกษ์นะครับ หรือว่าฝักคูณนั่นเองนะครับ ก็จะแกะเอาเม็ดยากนิดนึงนะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลย เนื่องจากว่าร่องที่อยู่ระหว่างเม็ดเขาอยู่ระยะไกลมากนะครับ ทำให้ต้องหักจนแบบว่าเจอช่วงจังหวะพอดีนะครับ ต่อมาครับได้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ถุงไปเลย จะเป็นเม็ดของต้นสักนะครับเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นของก้ามปูนะครับ ต้นก้ามปู เม็ดเขาจะเล็กๆนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมลืมบอกผมใส่เม็ดมะขามไปแล้วนะครับ ต้นมะขามหลังจากนั้นก็เอามาไว้ที่เขาไว้เพาะกล้าเลยนะครับ นี่วางไว้เลย ขอบคุณครับ